ถ้าคุณลองไปยืนขายของในตลาดสดแล้วยังขายให้ได้เงินไม่ได้ คุณอย่าเพิ่งฝันไกลเรื่องทำธุรกิจเลยครับ เพราะธุรกิจจริงไม่ใช่ PowerPoint ไม่ใช่ Pitch Deck ไม่ใช่สไลด์ที่ดูดีในห้องประชุม ธุรกิจคือสนามจริงที่มีเงินสดเป็นกรรมการ และตลาดเป็นคนตัดสินว่าคุณจะรอดหรือร่วง ผมมองว่าธุรกิจในโลกนี้มีแค่ 2 แบบ แบบแรก ธุรกิจที่ขายสินค้าแล้วมีเงินสดไหลเข้ามาจริง แบบที่ 2 ธุรกิจที่เจ้าของกำลังหลงรักไอเดียของตัวเอง ปัญหาคือคนจำนวนมากคิดว่าตัวเองอยู่แบบแรก แต่ความจริงกำลังติดอยู่แบบที่ 2 โดยไม่รู้ตัว นี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่า CEO กระดาษ CEO กระดาษไม่ได้โง่ พวกเขาส่วนใหญ่ฉลาดมาก อ่านหนังสือเยอะ ดูกรณีศึกษาบริษัทพันล้านมานับไม่ถ้วน พูดเรื่อง branding strategy vision ได้คล่อง แต่เขามีปัญหาใหญ่ข้อเดียวคือ ไม่เคยลงไปเจอความจริงในตลาด เขาคิดทุกอย่างจากมุมบริษัท ไม่เคยคิดจากมุมของลูกค้าเลย ตรงนี้เองที่ทฤษฎี Jobs to be done เข้ามาอธิบายได้ชัดมาก ลูกค้าไม่ได้ซื้อสินค้า เขาจ้างสินค้าของคุณไปทำงานบางอย่างให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น ถ้าคุณไม่รู้ว่างานนั้นคืออะไร ต่อให้สินค้าคุณดีแค่ไหน มันก็ขายยากอยู่ดี เพราะคุณกำลังเสนอสินค้า โดยไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการผลลัพธ์อะไรจริง ๆ มีร้านเค้กวันเกิดในจีนชื่อว่าแพนด้าปูโจ ตอนแรกเขาทำทุกอย่างถูกตามตำรา เชฟดี วัตถุดิบพรีเมียม สโลแกนหรู แต่ขายไม่ออก จนเขาเข้าใจความจริงข้อหนึ่งว่า ลูกค้าไม่ได้อยากกินเค้กในงานวันเกิด เค้กเป็นแค่อุปกรณ์ประกอบฉาก งานจริงของมันคือสร้างบรรยากาศ สร้างความทรงจำและสร้างภาพถ่าย พอเข้าใจงานที่แท้จริง เขาเลิกขายเค้กแล้วหันมาขายประสบการณ์วันเกิด คนส่งเค้กแต่งตัวเป็นแพนด้า เต้น เล่น ร้องเพลงทำให้ทั้งบ้านจำได้ ผลคือลูกค้ายอมจ่ายแพงขึ้นโดยไม่ต่อราคา นี่ไม่ใช่นวัตกรรมล้ำโลก แต่มันคือการคิดจากชีวิตจริงของลูกค้า ตลาดไม่สนหรอกว่าสินค้าของคุณดีแค่ไหน ตลาดสนแค่ว่าสินค้าของคุณช่วยให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นไหม คนที่ชนะไม่ใช่คนที่เก่งกว่า แต่คือคนที่เข้าใจงานของลูกค้าได้ลึกกว่า ถ้าคุณกำลังทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่าตัวเองก็ขยันนะ แต่ยอดขายไม่ไปไหนสักที ผมอยากให้คุณลองอ่านหนังสือ 2 เล่มนี้ 1. ถอดรหัสการตลาดแบบจีน ใช้เงินน้อยแต่คนซื้อเยอะ 2. ถอดรหัสการตลาดแบบจีน เผยสูตรลับที่เถ้าแก่จีนไม่ยอมบอก เขียนโดยเสี่ยวหม่าซ่ง กูรูการตลาดเบอร์ต้นของจีน 2 เล่มนี้ไม่ได้สอนเทคนิคไวรัล ไม่ได้ขายฝันหรือทางลัดรวยเร็ว แต่มันสอนให้คุณคิดแบบคนที่คว้าเงินสดจากตลาดจริงได้ เพราะสุดท้ายแล้วธุรกิจไม่ต้องการคนเพ้อฝันเพิ่ม ตลาดต้องการคนที่เข้าใจชีวิต เข้าใจความต้องการ และสร้างคุณค่าได้จริง ลองหามาอ่านกันนะครับ ถ้าคุณอยากเลิกเป็น CEO กระดาษ แล้วเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจตัวจริงสักที อย่าลืมกดติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ที่